โอ้ปัดโท ปัดโทคิดถึงเมืองนนท์ เฮ้เฮ้ คนเหนือก็มีน้ำใจที่ฉันไปใจดีตลอด คนใต้ไม่เคยใจดำฉันยังจำใจงามตลอด อีสานก็ไม่เคยตกอยู่ตรงไหนเลี้ยงได้ตลอด ที่เหลือไม่สาธยายจะเป็นคนไทยใจดีตลอด อะโท เอ้ยโทเอ้ยคิดถึงเมืองนนท์นะ
ครับสวัสดีครับวันนี้อินเตอร์นะครับผมก็มารีวิวจะส่งอีกหนึ่งชุดนะชุดนี้นะครับเป็นสองคูณสองพรีเมียมของเรานะสองคูณสองพรีเมียมนะครับพรีเมียมเป็นแบบไหนเดี๋ยวพามารับชม ชุดนี้จะเป็นตัวเต็มนะฮะเบสโครงหล่อกลางโครงหล่อนะเบสสิบแปดนิ้วนะเทอร์โบนะฮะตัวนี้นะเบสสิบแปดนิ้วเทอร์โบนะครับปกติจะจัดเป็นกระแทกข้างวันนี้ลูกค้าบอกขอเป็นเทอร์โบบ้างได้ไหมอ้าวเราจัดให้ได้นะครับเบสเทอร์โบสิบแปดนิ้ว หนึ่งพันสองร้อย วัตต์โครงหล่อนะครับตู้ STOM ตัวเต็มนะฮะงานบริษัทตะแกรงปั๊มนะหูยกเหล็กขอบเหล็กนะครับผมตัวนี้นะครับไม้อัดยี่สิบมิลนะไม่อัดแท้นะครับตู้ตัวนี้นะครับรับงานออกงานกลางแจ้งนะเวทีเวใหญ่ใช้เลยนะครับดนตรีวงใหญ่ๆตู้กลางนะเป็นตู้สิบห้านิ้วนะครับ โครงหล่อนะครับแหลมจรวดมี network นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวกลางตัวท็อปของเรานะในชุดนี้นะครับแล้วก็มาด้วยที่ power นะครับ เค เอ็กซ์ หนึ่งพันสองร้อย นะครับขับเบสนะครับ เค เอ็กซ์ หกร้อย ขับกลางนะครับก็จะมี cross มีไมค์ลอยมีปลั๊กไฟมี mix นะอ่า rack ตัวนี้ยังเป็นเริ่มต้นนะชุดนี้จบ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะ สี่หมื่นห้าพัน บาทเนี่ยก็จะได้ไปในแนวนี้เลยนะครับสวยๆแต่ว่า ในงบประมาณนี้นะครับถ้าสามารถอัพ power ได้นะครับอัพไมค์ได้อัพปลั๊กได้อัพ mix ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ลูกค้าแต่ละท่านนะฮะอันนี้ผมให้เริ่มต้นก่อนว่า สี่หมื่นห้าพัน เนี่ยอ่าลูกค้าได้สองคูณสองแล้วนะครับแต่ชุดนี้ไม่สามารถเพิ่มตู้ได้แล้วนะเพราะว่า power มันสุดแล้วนะครับผมต้องแจ้งก่อนว่าชุดนี้เป็นสองคูณสองพรีเมียมในชุดแบบ อ่าเริ่มต้นนะถ้าใครจะใครอยากอัพนะครับ อยากให้แรงขึ้นอ่ะเบสเป็นพันหกเบสเป็นสองพันก็แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับอันนี้ผมให้เริ่มต้นดูว่าในชุดที่มันพร้อมจัดได้ประมาณนี้นะครับชุดนี้ก็ระบบสายระบบอะไรก็เป็น Speakon ทั้งหมดนะครับ Speakon ทั้งหมดชุดนี้นะครับส่งบึงกาฬนะครับเซกานะครับอันนี้นะครับจากปกติจะเป็นกระแทกข้างนะครับ กระแทกข้างก็ได้นะครับถ้าใครชอบกระแทกข้างนะครับ นี่ครับกระแทกข้างเราก็มีให้นะแต่ตอนนี้ลูกค้าบอกเอาเทอร์โบนะครับเราก็จัดให้สวยๆตัวนี้ก็ร้องรำทำเพลงออกงานได้สบายๆนะครับผมแต่ว่า power เนี่ยถ้าเอาให้สุดมันไปได้กว่านี้นะครับแต่นี่ผมเอาแค่เริ่มต้นเพราะลูกค้าอยากได้เริ่มต้นในชุดโครงหล่อนะครับก็กลางโครงหล่อด้วยนะครับเบสโครงหล่อนะครับ power ยังอัพได้อีกนะครับไมค์ยังอัพได้อีกปลั๊ก mix ยังอัพได้อีกแต่ว่าแล้วแต่ลูกค้าเลยนะแต่ผมว่าเริ่มต้นนะครับประมาณนี้กำลังสวยนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทไม่แพงไม่แรงจนเกินไปนะครับก็ เบสจะได้เป็นตัวรับงานออกงานเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงไมค์กันสักนิดนึงนะครับว่าไมค์เป็นเช่นไรสำหรับ mix ตัวนี้ไมค์ตัวนี้นะ
Check one ทดสอบ
โอ้
Check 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 two ทดสอบ Check check one
เดี๋ยวลองใส่เอฟเฟกต์นะครับเปิดเอฟเฟกต์ขึ้นไป
Check two ทดสอบ Check one ทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบ two two ก็ถือว่าตัวนี้นะฮะ ดังกว้างนะครับผมโล่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับกลาง สิบห้า นะครับเป็นโครงหล่อด้วยนะฮะแล้วก็เบสสิบแปด เป็นโครงหล่อนะครับผมเทอร์โบก็ได้แน่นๆหนึบๆตึบๆเลยนะผมก็ชุดนี้ไปเซกานะครับบึงกาฬนะครับผมเดี๋ยวแพ็คจะส่งให้ลูกค้าเลยนะครับผมในงบนี้นะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับผม
เครื่องเสียงนะครับมันไม่ค่อยจะมีงบตายตัวเท่าไหร่นะครับบางทีลูกค้าต้องการ power แรงกว่านี้นะครับต้องการอะไรที่มันแรงกว่านี้เราก็ต้องจัดอัพขึ้นไปเนี่ยผมให้เริ่มต้นว่าเบสสิบแปดนิ้วพรีเมียมมันจะเป็นแบบนี้มันจะมีสิบแปดนิ้วธรรมดาอีกนะครับก็จะเป็นตู้กลางธรรมดาตู้เบสธรรมดานะครับมันก็จะมีเริ่มที่ สามหมื่น อีกนะครับในสไตล์แบบนี้นะครับไม่ได้มีแต่แพงๆนะครับ เบสสิบแปดนิ้วสองใบนะครับกลางสองใบนะครับ power แบบนี้แต่ต้องลด power ลดอะไรดูนะครับคอร์สปลั๊กไฟไมลอยคล้ายๆแบบนี้นะครับก็ เริ่มที่ สามหมื่น บาทแล้วกันนะครับใครอยากดูรูป สามหมื่น บาทก็ add ไลน์มาเพราะว่าบางคนดูไปเนี่ยโหก็ชอบนะครับ สี่หมื่นห้าพัน แต่ว่างบไม่ถึง สามหมื่น ก็มี สามหมื่นห้าพัน ก็มี สี่หมื่น ก็มีนะครับก็แล้วแต่ลูกค้าจะมาคุยกับผมนะผมจัดให้ได้เพราะว่า รายละเอียดแต่ละอย่างมันก็ตามสเปคแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็เร็วๆแล้วกันสำหรับชุดนี้ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับใครสนใจก็ติดต่อเบอร์โทรร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมได้เลยสินค้าเรามีมากมายนะโอ้โหอลังการฮอนเฮินนะครับทุกอย่างนะครับเครื่องไฟดนตรีภาพยนตร์นะครับเราจัดครบนะครับสินค้ามีให้เลือกหลายแบบหลายราคานะครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับชุดนี้อ้าวฟังเพลง
ความเครียดปลดปล่อยไปบ้างเถิดนะมาเต้นนานให้มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวย
ใครเหงาใครท้อมาลุกขึ้นมาม่วนนะผู้นำความม่วนแล้วขอให้รวยรวยมาเต้นนาฮันก็มีแต่คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวยแล้วกันทุกๆคนเออ
ใส่ไว้ใส่ไว้ สาวพวกเธอขอเสียงหน่อยแล้ว ผู้สาวพวกเธอขอเสียงหน่อยแล้วบ่ได้แหลกเหลวทำแล้วอย่างใดแค่เต้นนา ที่มันสุขใจต้องขออภัยเด้อนางเดีย
อย่าให้อย่าด่านินทาลูกไปขอมีสุขใจสักวันเถิดนะยังรักลูกผัวตลอดเวลาเห็นแต่ขอมาเอาคนใค ผ่อนคลาย
เหตุงานหลายๆเมื่อยตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็แค่สุขสันต์นายอมก่อนจะเป็นจังคอยออกอาการและฉันพอเธอนำกันมาเด้อ
ก็ประมาณนี้นะลูกค้าอยากได้แบบไหนก็ โทรเข้ามาสอบถามกันนะครับ หรืออยากเห็นรูปนะครับ มีงบเท่านี้มีงบเท่านี้อยากได้เท่านี้เท่านี้นะครับ ก็จัดกันไปนะครับ ตามระบบวันนี้ก็ฝากเราติดตามด้วยแล้วครับลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ